ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีสามดาวอีเวนต์ สิบ ปีแห่งแคทวันนี้แก้วมากับด่าน สองพันสิบหก ในปี สองพันสิบหก โลกของแคทขยายใหญ่ขึ้นจากการเปิดตัวแคทรูโยมีการเพิ่มการค้าและสงครามฉันมิตร รวมทั้งนักขงหิน คนงานเหมือง และมังกรน้อยก็ปรากฏตัวในเกม เราจะโจมตีกันครับ โดยการเข้าเราจะใช้ Queen Walk Queen Charge เนี่ยด้านขวาครับเข้าไป ก็จะทำการใช้มังกรน้อยลงไปก่อนนะ แล้วก็ด้านซ้ายครับเราจะปล่อยทางฝั่งของฐานครับลงไปโจมตีกับปราสาทแคนครับเพื่อที่จะดึงฐานออกมา โอเค เราปล่อยมังกรน้อยครับลงไปด้านขวา ด้านซ้ายครับแล้วก็ปล่อย Queen ลงไปด้านขวา ปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวครับปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัวเลย แล้วก็จะไปด้านซ้ายครับเราจะล่อฐานแคนออกมา ให้ปล่อย Miner ไปที่ที่เก็บน้ำม่วงครับก็จะดึงฐานแคนออกมาครับเป็นธนูและลาวานครับ Queen จะเข้าไป เราสามารถที่จะใช้บอลลูนลงไปเช็คกับดักได้เลย แล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไปได้ โอเค แก้วจะปล่อยยาบ้าลงไป แล้วก็เราจะปล่อยยาพิษนะครับไปที่ลาวา แล้วก็ให้โดนธนูด้วยนะครับจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าเลย จากนั้นใช้ธนูลงไปสองตัวครับปล่อย Minion ลงไปสองตัว เพื่อที่จะกำจัดลาวานั่นเอง และ Queen จะลงไปด้านล่างครับเราก็จะทำการใช้ ทางฝั่งของ แม่โครงกระดูกครับลงไปที่ป้อมด้านซ้ายมือครับ Queen อาจจะเป็นด้านขวานะ แต่แก้วจะใช้แม่โครงกระดูกลงไปก่อนครับที่ป้อม Inferno ด้านซ้าย เพราะมันเป็นเส้นเดียวครับมันอาจจะโจมตี Queen ได้ แล้วปล่อยยาบ้าไปที่ Queen ครับเพราะ Queen ดูท่าแล้วไม่ค่อยดีครับ Queen จะไปด้านไหนจะไปด้านขวาหรือไปด้านซ้ายครับ Queen จะไปด้านซ้ายครับเราใช้ โครงกระดูกลงไปเลยครับแล้วก็จะใช้ skill หายตัวได้ครับเมื่อจะตายลงไป หายตัวครับแล้วก็ปล่อย King ลงไป ปล่อย Miner ลงไปนะครับแล้วก็เราจะปล่อยถังแคนเป็นหมูป่าครับลงไป ปล่อยปูเดนลงไปด้านล่างเลยครับแล้วก็ใช้ ทางฝั่งของเพิ่มเลือดลงไปได้นะครับโอเค Queen เข้าไปนะครับแล้วก็จะไปด้านซ้ายเรามียาบ้านครับที่ใช้กับ Queen ได้แต่เราจะต้องระวังครับเพราะว่าเราเสีย skill หายตัวของ Queen ไปแล้วนั่นเองหมูป่าและ Miner จะมาด้วยกันครับก็จะไปเป็นกลุ่มเราใช้เพิ่มเลือดลงไปตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเยียวยาให้กับหมูป่าแล้วก็จะมีระเบิดยักษ์นั่นเองโอเคจะเข้าไปนะครับโดยนางฟ้าครับก็จะเข้าไปที่ Queen และปูเดนซึ่งตอนนี้นะครับเราจะเข้าไปแก้วปล่อยซุปเปอร์เนคหินลงไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไปที่อะไรดี เรายังมีจุดที่เข้าไม่ได้เนาะก็จะเข้าไปนะครับโดย King จะไป Miner จะเข้าไปนะครับแล้วก็เราใช้ skill คัมภีร์มันตาของปูเดนเลยไอ้จังหวะ skill คัมภีร์มันตาของปูเดนเนี่ยจะใช้ตอนไหนก็ได้นะครับคิดว่าตอนไหนที่มันควรที่จะใช้นะครับก็ใช้ได้เลยไม่ต้องห่วงครับเราสามารถที่จะใช้ได้และแก้วมองว่าก็จะใช้ยาบ้าลงไปนะครับที่ผ่านเลยนะครับเพื่อที่จะเยียวยาได้แรงขึ้น King ก็จะจะได้รับการเยียวยานั่นเองแล้วก็เพิ่มเลือดครับเราสามารถที่จะเพิ่มเลือดไปที่ Miner ด้านในได้เลย โอเค จะเข้าไปด้านขวาครับ จะทันเวลาไหม เวลานี้ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยเลยนะครับ สามสิบ วิสุดท้ายครับ เราอาจจะไม่ทันเวลานะครับ แต่ Miner ไปที่บ้านแล้ว บ้านก็จะพังลงไปในไม่ช้าครับ แล้วก็ด้านขวาชิงจะไปนะครับ X-Bow อยู่ด้วยครับ โอเค เหลือเวลาอีกเก้าไม่ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเวลาอีก ยี่สิบ วิสุดท้ายครับ Miner เจอกับกับดักของดูนครับ ทำให้เสียเวลานิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่ทางฝั่งของป้อม X-Bow ด้านในนะครับ ด้านขวาเราจะป้อมเทสลาที่เป็น signature นะครับ แล้วก็ยังไงจะทันเวลาหรือเปล่านะครับ หก วิสุดท้ายครับ ห้า สี่ สาม สอง แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณมากๆครับ